REMY เปิดตัวเสิร์ฟ สอง นวัตกรรมใหม่ พร้อมดึง ณฐ ณฐสิชณ์ นั่งแท่นแอมบาสเดอร์คนแรก จุดพลุแคมเปญ REMY's Friends First Fan Meeting X Nat เอาใจสายรักสัตว์รุ่นใหม่ REMY แบรนด์ผลิตภัณฑ์อาหารสัตว์เลี้ยงระดับพรีเมียม จากความร่วมมือระหว่าง กลุ่มบริษัทพัทยาฟู้ด และโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อ เดินหน้ารุกตลาดเพทฟู้ดเต็มรูปแบบ ประกาศเปิดตัวแอมบาสเดอร์คนแรกของแบรนด์อย่างเป็นทางการ ณฐ ณฐสิชณ์ นักแสดงและอินฟลูเอนเซอร์สายสุขภาพขวัญใจคนรักสัตว์ ที่จะมาร่วมถ่ายทอดแนวคิด Treat Them Like Family ผ่านแคมเปญใหญ่ REMY's Friends First Fan Meet X Nat พร้อมเปิดตัว สอง กลุ่มผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุด ตอบโจทย์ผู้เลี้ยงสัตว์ยุคใหม่ที่ใส่ใจทั้งสุขภาพและคุณภาพชีวิตของเพื่อนรักสี่ขา
ขอบคุณนะคะทุกคนที่มาวันนี้จริง REMY เนี่ยค่ะเป็นแบรนด์ที่เกิดจากการร่วมมือกันระหว่างโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อนะคะกับทางเอ่อ
ครับ
Nautilus นะคะแล้วก็เอ่อวันนี้ค่ะเรามีเปิดตัวน้องนัทนะคะที่เป็นเอ่อพรีเซนเตอร์
มีเฟรน
REMY Friend คนแรกแล้วก็มีสินค้านะคะสองอันก็คือสอง เอส เค ยู ใหม่เนาะ
ครับ
มีซีรีส์หนึ่งที่เป็นเราเรียกว่าเป็น booster นะคะ
ครับ
รบกวนให้คุณหมอบีมเล่าให้ฟังนิดนึง
ก็สำหรับตัว booster นะครับหมอคิดว่าเป็นจุดหนึ่งที่ REMY ทำได้ดีมาก ๆ เลย เพราะว่าในส่วนของตัว booster จะมี Energy Booster แล้วก็มีตัว
ค่ะ
Immune Booster มีแล้วก็
ค่ะ
B ในส่วนของเอ่อ Blood Booster
Blood Booster
อ่าคือ สาม ตัวเนี้ยครับหมอต้องแจ้งก่อนว่าเป็นตัวที่ช่วยเสริม ไม่ว่าจะเป็นตัวบำรุงเลือดเอ่อในส่วนของ
ค่ะ
Immune ก็คือเกี่ยวกับเพิ่มภูมิคุ้มกัน
ภูมิคุ้มกัน
แล้วก็ตัว
ค่ะ
E Energy ครับผมก็คือช่วยส่งเสริมทำให้สัตว์มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ค่ะ
ซึ่งหมายความว่า
ค่ะ
REMY ตอบโจทย์เรื่องคุณภาพชีวิตที่ดีของสัตว์เลี้ยง โรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อครับไม่ได้มองว่าเกี่ยวกับเรื่องการรักษาอย่างเดียว โรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อยังมองว่าจะทำยังไงอะครับให้สัตว์เลี้ยงอยู่กับเราไปได้นานๆ
ค่ะ
ซึ่ง REMY ตอบโจทย์ในส่วนของเอ่อตัว wellness premium เกี่ยวกับเรื่องอาหารตรงนี้มากๆ หมอคิดว่ายังไงก็เป็นจุดหนึ่งที่ช่วยทำให้น้องมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ใช่ค่ะเพราะตัวนี้จริงๆอะต่อยอดมาจากซีรีส์แรกของเราเป็น Low Cal
ครับ
เพราะว่าคุณหมอคุยกันเนี่ยคุณหมอไม่คือไม่แนะนำให้น้องๆทานขนมดังนั้นเราก็เลยออกตัว
ครับ
Low Cal ออกมาเพื่อให้น้องได้ทานขนมทุกวันเพราะเรารู้ว่าคุณพ่อคุณแม่ของน้องๆอยากมี
อืม
moment ตอนเย็นกลับมาบ้านใช่ไหมคะนัท
ครับ ใช่แบบว่า เวลาน้องแมวอยู่ที่บ้านบางทีเขาก็ไม่ค่อยเล่นกับเราไง ซึ่งเราจะใช้ขนมแมวเลียนะครับ ที่แบบจะล่อแบบดึงความสนใจน้องมาได้
ใช่ค่ะ พอหลังจากจบซีรีส์แรกแล้ว ตัวนี้เลยเป็น booster คือนอกจาก low cal แล้วยังได้วิตามินกับเกลือแร่ที่ตอบโจทย์น้องๆด้วยอะค่ะ
ครับ
ทีนี้อีกกลุ่มหนึ่งที่เราออกก็คือเป็นสำหรับกลุ่มน้องแมวที่เอ่ออายุเจ็ดขวบขึ้นไป
อืม ครับผม
นะคะ เพราะว่าตอนนี้เป็นกลุ่มที่เริ่มมีมาเยอะขึ้น
ครับผมแล้วก็จุดอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะพรีเมียมคือตัว
ค่ะ
Complete and Balance ในส่วนของอันนี้ หมายความว่าตัว Complete and Balance ครับหมายความว่าคือถ้าสมมุติน้องแมวได้ทานอันนี้เข้าไปอะครับเอ่อ Complete มันก็คือทานอาหารสารอาหารต่างๆครบถ้วน เพราะปกติแล้วในส่วนของขนมหรือว่าอาหารเปียกต่างๆอะครับมันเป็นแค่ส่วนประกอบหนึ่งทำให้มีความน่าทานมากขึ้น แต่มันไม่ได้ทำให้สารอาหารครบถ้วน จุดเนี้ยก็เป็นจุดหนึ่งครับที่สามารถให้น้องแมวทานได้ปริมาณสมมุติว่าน้องแมวน้ำหนัก ห้า กิโล แล้วตัวหลังซองอะครับบอกว่าทานครบ หนึ่งถึงสอง ซอง ก็คือเพียงพอต่อความต้องการของน้อง อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ตอบโจทย์ทำให้น้องแมวอะครับมีเอ่อสารอาหารที่ครบถ้วน แล้วก็เพียงพอต่อความต้องการในทุกๆวันครับผม
เพราะว่าน้องนัทเนี่ยค่ะเป็นจริงๆเราดูเราคุยกันหลายคนนะคะ แต่น้องนัทเนี่ยเป็นตัวแทนที่ดีมากของคุณพ่อคุณแม่น้องแมวนะคะ น้องนัทเนี่ยก็มีน้องเดซี่ซึ่งโดยบังเอิญคือเดซี่เนี่ยเราดูแล้วเราถูกชะตา แล้วก็เดซี่ทานทาน
โอ๊ย <chuckles>
REMY แล้วเออแพ็คแรกของเราอะค่ะน้องแมวก็ชื่อเดซี่เหมือนกัน
อืม
เราก็เลยบอกว่าโอเคเลยนะนัทบอกว่าพี่รบกวนนิดนึงแล้วนัทก็ตอบรับมาช่วย
อืม
แล้วก็จริงๆความใส่ใจความที่นัทดูแลเดซี่อะค่ะ มันเป็นภาพที่ REMY อยากทำให้กับสัตว์เลี้ยงของเราทุกคนนะคะ
อืม
ก็ของนัทก็คือไม่ต้องคิดเยอะเลยครับ เพราะว่านัทก็คือให้น้องทาน REMY อยู่แล้วด้วย และเราก็รู้ว่าแบบว่าแบรนด์ REMY อ่ะเขาเป็นแบรนด์อาหารสัตว์เกรดพรีเมียมครับ ซึ่งคุณภาพระดับ Human Grade คือเชื่อมั่นมาก ๆ ว่าจะดีกับเดซี่ แล้วก็รวมถึงสัตว์เลี้ยงของทุกๆคนด้วยนะก็เลยแบบไม่ได้คิดเยอะเลยครับ ก็คือตอบรับเลยครับ พอทาง REMY ติดต่อมา แล้วก็พอได้ร่วมงานกันก็เห็นเห็นเลยครับว่าในทุกๆแบบว่า คือแบรนด์ REMY เขาใส่ใจมาก ๆ ในทุกรายละเอียด ในขั้นรวมถึงขั้นตอนการเลือกวัตถุดิบ ขั้นตอนการคิดค้นสูตรอาหารต่าง ๆ ครับ โดยการที่แบบมีมืออาชีพมารองรับ ก็คือนักโภชนาการสัตว์ แล้วก็สัตวแพทย์จากโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อคือแบบทุกๆอย่างมันส่งเสริมมารู้สึกว่านี่แหละ อาหารที่แบบถ้าเราเลี้ยง สมมุติเรามีสัตว์เลี้ยง เราจะอยากให้น้องเขาทานยังไง แล้วก็เลือกให้น้องทาน REMY ครับ ก็ฝากถึงแบบว่าพ่อพ่อแม่แม่น้องแมวหรือว่าสัตว์เลี้ยงของของคุณนะครับผมรวมถึง ฝาก REMY ครับผมก็ขอฝากคุณพ่อคุณแม่ที่เลี้ยงสัตว์นะครับรวมถึงนัทเองก็เลี้ยงสัตว์ด้วยก็อยากจะฝากแบรนด์ REMY ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ เพราะว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากครับสำหรับสำหรับอาหารสัตว์ที่มีคุณภาพสารอาหารสูงนะฮะ
ค่ะ
ฝากด้วย
เดี๋ยวพี่เสริมน้องนัทนะคะก็คือจริงๆน้องนัทเนี่ยเป็น
อืม
REMY Friends คนแรก แต่ REMY Friends อะค่ะ
อืม
ไม่ใช่หมายถึงนัทคนเดียว คุณพ่อคุณแม่น้องหมาน้องแมวที่รัก แล้วก็อยากได้ของเอ่อพรีเมียม แล้วก็รักษาสุขภาพน้องๆ ผ่านการทานอาหาร ก็เป็น REMY's Friend เหมือนกัน รวมถึงคุณหมอก็เป็น REMY's Friend ในแง่ของการดูแลน้องๆ ผ่านการทานอาหารที่ดีนะคะ ผ่านทานการทานขนมที่ดี แล้วก็ทาง REMY อ่ะกำลังจะจัดเอ่อ REMY Friends Meet with Exclusive กับน้องนัทนะคะ
สี่
โดยที่เรามีการทำแคมเปญว่า Top Spender ห้าสิบ ท่านแรกจะได้มาพบน้องนัทในวันที่ สาม สิงหาแล้วยังไงรายละเอียด ก็เราติดตามได้ตามช่องทางของ REMY นะคะ ทาง Facebook แล้วก็ TikTok ค่ะ
ก็ยังไงก็ฝากแบรนด์ REMY ด้วยนะครับเอาอย่างอย่าพูดถึงว่าความมั่นใจอะครับที่ให้คุณพ่อคุณแม่ได้เลือกทานเอ่อไม่ว่าจะเป็นขนมอาหารเปียกรวมถึงในส่วนของ Complete and Balance ที่ออกขึ้นมา จะทำให้ตอบโจทย์ว่าน้องจะมีสุขภาพที่ดียิ่งขึ้น แล้วก็ขอบคุณน้องนัทที่เป็นอีกอีกตัวเชื่อมหนึ่งที่เสริมเสริมความมั่นใจให้กับเอ่อโรงพยาบาล แล้วก็รวมถึงเอ่อน้องๆที่มีใจอยากจะรักสัตว์ แล้วก็มาเลือกผลิตภัณฑ์ REMY เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ของคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านครับ
เมตานิวส์ ครบสดทุกข่าว